จริงๆก็ผมรู้สึกว่าผมจริงๆเป็นหนังที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะตั้งแต่ภาคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดูทุกภาค แล้วก็ดูภาคหนึ่งไม่รู้กี่รอบด้วยซ้ำก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่นงานเปิด Fast สิบครับรู้สึกสนุกสนุกมาก
เรียกว่าภาคนี้เราดู
คนอื่นสนุกหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมสนุกมาก
เป็นภาคที่รอคอยด้วยภาคที่รอคอย
ภาคที่รอคอย
ใช่
ค่ะ
ครับผม
พี่ป๊อกคิดว่ามันจะแฟนตาซีขนาดไหนคะเพราะภาคเก้าเองเขาก็ไปนอกอวกาศ
ภาคเก้าเขาก็ตอนหลังเอ่อตอนก่อนจะจบเขาก็มียิงขึ้นไปออกไปนอกโลกฮะแล้วก็เขาก็กลับมาได้อะไรอย่างงี้ ฉากที่ไทรีสกับลูดาคริสเขาออกไปกันสองคนก็สนุกดีครับตลกดี ผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยพอพอมันเป็นภาคที่เริ่มเลขเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
เอ่อตัวตัวประกอบหรือองค์ประกอบ หรือ character ต่างๆที่เข้ามาแน่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่า มันขึ้นเรื่อยๆ
อืม เรียกว่านักแสดงครั้งนี้ก็
ตอน
ข้าง
แต่ละคน
ก็มัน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 ครับมันมาก
อายฝากภาพยนตร์เรื่อง
อ่ะฝากเลยค่ะ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบรถใครที่ชอบหนังประเภทนี้ก็ฝากเนื้อหนังเรื่อง
นี้หน่อยค่ะ
Fast and Furious สิบ ด้วยนะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ แต่ก็ถ้าดูแล้วบางทีอย่าคึกมากออกไปแล้วแบบทำตามอะไรอย่างงี้ก็ไม่ดีก็เขาเป็น professional stunt ก็ดูในหนังก็พอสนุกสนุกกับเขาก็พอครับ ฝากด้วยครับ
อ่ะพี่ปอคะล่าสุดเหมือนเรื่องผู้รับเหมา
ห้องลูกอ่า
อ่าที่โดนโกงสองล้าน
อ๋อ
ห้องห้องลูก
อืมว่าเป็น
ครับผม
ห้องลูกเป็นไงบ้างคะ
ไงบ้าง ตอนนี้
ก็ยังรออยู่เลยครับ ตอนนี้ผมก็ยังรอคำตอบอยู่คือล่าสุดเนี่ยเอ่อผมติดต่อผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นผู้รับเหมาที่ทำ interior ให้ในบ้านของผม คือต้องบอกว่าส่วนห้องนอนลูกเนี่ยดันแยกเป็นอีกอีกเจ้าหนึ่งไปสำหรับจริง ๆ เขาควรจะเป็น specialize ในด้านนี้เลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
เขาควรจะเขาควรจะถนัดที่สุด
อืม
แต่กลับกลายเป็นไม่ถนัดที่สุด
อ๋อ
ผมผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรปีกว่าแล้ว
มันคาราคาซังมากี่เดือนแล้วคะพี่
<laughs> ปีกว่าแล้วครับผม ปีกว่าลูกยังไม่ได้อยู่ห้องตัวเองเลยครับ
แล้วตอนที่เรารู้ว่าแบบเออเราทำห้องให้ลูกเนี่ยลูกทราบไหมว่าแบบเออมันจะห้องเนี้ยเป็นห้องของลูกนะลูก
อะฮะ
เขารู้เขารู้ตอนแรกช่วงแรกๆเขาก็เข้าเข้าไป
ตั้งตารอหรืออะไรยังไงบ้าง
เด็ก ๆ ก็ไม่ได้บ่นอะไรมาก พออยู่ไปสักพักหนึ่งเขาก็พูดว่าเขารู้สึกเหม็น
อืม
แล้วเขารู้สึกแสบตา ผมอ่ะผมก็รู้สึก แต่ด้วยความที่ให้พูดตรงๆเลยคือผมไม่เคยอยู่บ้านมาก่อนเลย ทั้งชีวิตผมไม่เคยอยู่บ้านเลย ผมโตมาในตึกอะครับ
คอนโด
พอมาอยู่บ้านผมก็รู้สึกว่าอ๋อมันอาจจะเป็นบ้านใหม่หรือเปล่าหรือเพิ่งสร้างอะไรใหม่
กินใหม่
มันก็อาจจะใช้เวลาเพราะว่าจริง ๆ แล้วห้องอื่นก็มีแบบนี้เหมือนกัน แต่อยู่สักแป๊บหนึ่งเขาก็หายไป
ค่ะแต่ว่าห้องนี้เป็นนาน
แต่อันนี้ทำทุกอย่างทำทุกวิธีทางแล้วก็ยังอยู่ครับ
อะฮะ กับ กับช่างที่เขาโกงไปเนี่ย ติดต่อหรือพูดคุย หรืออะไรยังไง
ติดต่อไม่ได้ครับผม
อะฮะ เขาหนีไปเลยเหรอครับ ยังไง?
<laughs> ผมก็ ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลยครับใช่
อะฮะ อันนี้ดำเนินคดีไหมครับ ตัวพี่ป๊อกเอง หรือว่าวางแผนไว้ยังไง?
เนี่ยล่าล่าล่าสุดจริงๆ ผมต้องไปเช็คกับทีมงานเอ่อของที่บ้านนิดนึง เพราะว่าเอ่อเหมือนเขาวางแผนไว้ว่าเขายิง notification ไปเป็นลายลักษณ์อักษร จริง ๆ มันผ่านมารู้สึกจะเกินสามอาทิตย์แล้วไม่ไม่แน่ใจว่าถึงเดือนแล้วด้วยด้วยหรือยัง
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไม่มีการติดต่อหรือไม่มีอะไรที่ที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็คงต้องต้องใช้วิธีที่ตามกฎหมายอะไรเงี้ยครับ
ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายดีกว่า
ใช่แต่ก็ไม่รู้ทำได้มากแค่ไหนเพราะว่า
มากน้อยแค่ไหน
ผมก็ไม่เคยพูดตรงๆผมก็ไม่เคยสร้างบ้านเหมือนกันแล้วก็พอมีบ้านเพื่อนก็บอกว่าอย่างนี้แหละ
เออ
ปกติผมก็แบบเหรอวะ
แต่ก็เสียดายเนาะเพราะว่า
มีกำหนดเวลาไหม
ใช่
ห้องราคาก็คือ
ห้องลูก
เพราะว่า
ราคาหลักล้าน
เออ
ทำห้องไปค่อนข้างแพงเหมือนกันครับคือจริงๆผมคำนวณกันก็คือผมกะให้ลูกใช้ประมาณซะตีซะอย่างน้อยสิบสองปี
อืม อา
อืม
สิบสองปีกับอันนี้มันก็
หารกันไป
มันก็มันมันผมผมผมรับได้ผมผมโอเคกับความสุขที่ลูกมีผมรับได้แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดเขาอยากเขาโตพอที่เขาอยากจะแยกห้อง
ก็โอเคมันก็โอเค
ค่ะ
เราอะ plan ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าฝังท่อฝังอะไรให้เสร็จแค่เอาของออกแล้ว renovate ใหม่นิดหน่อยแล้วก็แค่กั้นกำแพงปุ๊บเจาะประตูอีกอันหนึ่งก็ได้สองห้องที่เหมือนกันแล้ว เราเรา plan ไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่เนี้ยให้พูดตรงๆคือปีกว่าแล้วก็ยังอยู่ไม่ได้เลยแล้วก็ยังตอบไม่ได้เลยว่า
เมื่อไหร่
จะอีกนานแค่ไหน
มันเซ็งไหมครับ?
ขีดเส้นตายไหมพี่ว่าต้อง
เออ
เมื่อไหร่กำหนดเวลา
มันก็มีข้อดีข้อเสียครับข้อดีคือผมเอาลูกมานอนแทบทุกวันเลย
อ
เออ
อ่า
า ได้อยู่ใกล้ลูก
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้นอนห้องตัวเองเราก็ได้นอนกอดกันทุกวันแต่ข้อเสียก็คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราลงไปเราตั้งใจให้เขามีความสุขอยากให้เขามีห้องของตัวเองแล้วก็ได้เล่นกันอยู่ในนั้น
จริงๆถ้าเขาติดต่อกลับมาแล้วเขาจะขอทำอย่างเงี้ยพี่ป๊อกยังอยากหรือว่าไม่เอาแล้ว
พูดยากเหมือนกันอาจจะต้องคุยกันในครอบครัวนิดนึงว่าจะเอายังไงอาจจะมีสอง solution solution แรกก็อาจจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งแต่แต่ แต่ก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ให้โอกาสเขามาหลายครั้งแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ครั้งแรก
ใช่
อา
เขาทำมาจนเหมือนเขาหนีแหละ
อืม
เนาะ
เขาคงไม่รู้แล้วมั้งครับว่าเขาทำยังไงผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่เขาไปใช้เหมือนเขาไปใช้
อ๋อ
outsource คนอื่น
อืม
กับอีก solution หนึ่งก็คือไม่เป็นไรละกัน
ก็คือเปลี่ยนช่าง
ก็
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยน
ใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่อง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 ที่เราจ่ายไปเขาทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ต้องปรึกษากันนะ
หลังจากออกสื่อไปจะมีกำหนดระยะเวลาหรือว่าเส้นตายกับทางผู้รับเหมาคนนั้นไหมคะว่าจะต้องเมื่อไหร่
เออ
ไม่เกินเมื่อไหร่
ไม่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 ผมไม่ขนาดนั้นครับผมเป็นคนที่ง่ายๆชิวๆก็
เออ
รบกวนติดต่อกลับมาแล้วกันแล้วก็ คุยกันให้รู้เรื่องดีกว่ามันสบายๆอยู่แล้วใช่จะได้จบๆใช่ครับ
เอายังไงดีแสดงความรับผิดชอบเนาะ
กับพี่มากกี้มีคุยกันเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างไหมคะว่าแบบเขา
อ่า
มากกี้คิด
ซีเรียสยังไงบ้าง
เขาเขาคิดเหมือนกันครับทุกอย่างเขาคิดเหมือนกันแล้วก็มีอะไรเราปรึกษากันตลอดอยู่แล้ว ก็ฝากด้วยครับถ้าเกิดได้เห็นคลิปนี้ก็
ติดต่อมาหน่อยเนาะ
ติดติดต่อผมกลับมาด้วยติดต่อทีมงานผมด้วยก็ได้ครับใครก็ได้
อะฮะ อา อีกอันหนึ่ง มากกี้เป็นไงคะเซล
ครับ
เมื่อกี้
อ่า
ฟี
ค่ะ
เซลฟี่เป็น
เป็น
เซลฟี่
เหตุ
เหตุ
เป็นเหตุ
โดนตำรวจปรับ
อ๋อ
กลางสี่แยกไฟแดงเลย
ก็ก็ดีครับดีจริงๆดีเขาจะได้จำเนาะ
อือฮึ
ว่า
แสดงว่าเขาเล่นมือถือบ่อยใช่ไหม
ขับรถไม่ไม่ควรไม่ควรดูไม่ควรเล่นแต่ก็
อ๋อ
ถ้าให้พูดตรงๆมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราเราเอ่อ เราหาทางไม่เจอ
อืม
เราก็ควรจะไปซื้อไอ้ตัวจุ๊บ device ที่เอามาติดหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไว้ว่าอ๋อถ้าเราไม่นั่นเราควรจะมีเครื่องนี้นะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งดูมือถือหรือถ้าเกิดมีใครติดต่อหรืออะไรขึ้นมาเราควรจะลิงก์กับรถไหมหรือหรือมี device อื่นที่เราสามารถคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจเข้าใจว่ามันยากแต่แบบไม่ควร
ค่ะเขาเล่าเหตุการณ์ให้พี่ป๊อกฟังยังไงบ้างเอาวันนั้นแบบเป็น ติดไฟแดงปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆเขาไม่ได้เล่าเลยเลยครับผมเห็นจากเพื่อนผมไอซ์ไอซ์
อ๋อไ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 ป
อ๋อไอ
ไอซ์ส่งมาในกลุ่มบอกว่านี่ไงโดนแล้ว
บอก เออ
เออ
ผมก็
แสดงว่าโดนบล็อกเตือนเราก็เตือนเตือนเขาบ่อยแล้วเหมือนกันไหมพี่
เตือนเตือนบ่อย
ก็เตือนเรื่อยๆครับเตือนเท่าที่ทำได้เขาเขาไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้นแต่พูดถึงว่าก็ก็ควรจะเป็นบทเรียนที่ดีของเขา
โอ้ อ๋อ อ๋อแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น ดีขึ้นมาไหมพี่มาร์กี้กับเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถ
ยังไม่ได้นั่งรถด้วยกันเลยครับหลังหลังจากนั้นก็เลยยังไม่รู้แต่ผมว่าเขาน่าจะเขาน่าจะจำแหละ
อ๋อ อ๋อแต่แบบว่าช่วงที่ผ่านมาพี่มาร์กี้ก็โดนเรื่อง อะไรอย่างนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเป็นห่วงมีอะไรยังไงกับเขาบ้างไหมคะ
เรื่องอะไรบ้าง
อ่าดราม่าก่อนหน้านี้เรื่องเออแล้วก็
อ๋ อ
อย่างเรื่องนี้มันก็มีดราม่าด้วยอะไรอย่างงี้
มาเรื่องนี้อีกแล้วก็เรื่องบ้านอีกอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันติดติดกันสามสี่เรื่องเลยอะไรเงี้ย
ติดติดกัน
อ๋อ
เออ
ผมว่าสบายๆ
อืม
เราบริสุทธิ์ใจไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าดราม่ามากๆบางทีเดี๋ยวเราจะเครียดอันนี้อาจจะเป็นเหมือนประสบการณ์ส่วนตัวที่
เออ เออ
ผมเจอมาปีก่อนหน้านี้ปีกว่าแล้วที่ตอนผมไปผ่าตัดนะครับ
อืม เออ
ผมรู้สึกว่าเราควรจะมีความสุขให้ได้มากๆในทุกๆวัน
เออ
อืม
ก็อะไรที่มันไม่นั่นก็อย่าไปจำเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่
เออ
ปล่อยผ่านไปเนาะ
ครับ
ปล่อยวางนิดนึง
ครับผม
เออ
โอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูหนังอีกนะพี่
ต้องไป